สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะมาชวนทำส้มตำไทยกุ้งสดหมูยอค่ะ วันนี้ครัวศศิธรย้ายครัวมาที่ริมคลองค่ะ วันนี้เรามาที่บ้าน ไร่ริมคลองกันค่ะ ดูบรรยากาศนะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยค่ะ วันนี้จะใช้เป็นถั่วตัดนะคะ ใส่ถั่วฝักยาวเลยค่ะ น้ำตาลปี๊บอย่าเพิ่งใส่หมดเพราะในถั่วจะมีน้ำตาล น้ำปลาสามช้อน ใส่มะนาว นี่แหละ ใส่มะเขือเทศ มะละกอ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ตำไทยกุ้งสดหมูยอ เดี๋ยวเรามาตักเสิร์ฟกันเลยค่ะ นี่ค่ะ หน้าตาตำไทยกุ้งสดหมูยอค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ทำกินง่ายๆสไตล์บ้านเรา อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ